สวัสดีครับค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามกันอย่างต่อเนื่องในค่ำคืนของ Monday Night นะครับเราคัดเลือกเกมที่น่าสนใจหนึ่งคู่เน้นๆมาฝากแฟนฟุตบอลเหมือนเดิมขอไปที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับเกมระหว่างบาเลนเซียเจอเรอัลโอเบโดแข่งขันในเวลาตีสองนะครับก่อนเกมบาเลนเซียต่อหนึ่งลูก ศูนย์จุดห้า แล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับผมยังมองว่าบาเลนเซียชั่วโมงนี้ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับประกอบกับในเรื่องของตัวผู้เล่นอยู่กันครบเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้เฝ้าบ้านของตัวเองฟอร์มในบ้านในช่วงหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆขณะที่เรอัลโอเบียโดน้องใหม่ต้องบอกว่าฟอร์ม drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับประกอบกับแนวรับที่เสียประตูง่ายๆดังนั้นออกมาเยือนบาเลนเซียวันนี้ไม่น่าจะต้านทานเกมบุกของบาเลนเซียที่ค่อนข้างดุดันแล้วก็สมบูรณ์มากกว่าได้ไหวนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นบาเลนเซียนะครับที่จะเอาชนะเกมนี้ไปได้วันนี้ให้เลือกเชียร์บาเลนเซียจะชนะ สองหนึ่ง พร้อมกับสกอร์สูงเป็นตัวเน้นตัวชัวร์สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ